สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทาง Channel Thep911 Tech Lifestyle นะครับ Channel ที่มาคุยเรื่อง iPhone Accessory Gadget นะครับ การกินการท่องเที่ยวนะครับ และการช้อปปิ้ง วันนี้นะครับ ก็จะมา Unboxing นะครับ ตัว iPad Pro นะครับ 2021 นะครับ ในเวอร์ชันของ Cellular Wi-Fi นะครับ 512 GB ครับ เป็นสีขาวนะครับ ถ้าใครเคยชมคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ Unboxing ตัว iPad Pro นะครับ 12.9 นิ้วครับ เป็นแบบ Wi-Fi นะครับ สี Space Gray นะครับ วันนี้ก็จะมา Unboxing สีเงินนะครับ แต่เป็นรุ่น 11 นิ้วนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ความแตกต่างของ iPad Pro 11 นิ้วนะครับ ก็จะต่างจาก 12 นิ้วตรงที่หน้าจอนะครับ จะไม่ได้เป็นจอที่เป็น mini LED นะครับ นี่นะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ สายชาร์จนะครับลายUSB-C to USB-C นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ 20 วัตต์นะครับ เหมือนที่แถมใน iPad Pro รุ่น 12.9 นิ้วนะครับ แต่ทีนี้ด้วยความที่มันเป็น Cellular เนี่ย มันปกติจะต้องมีเข็มมาด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะมีคู่มือนะครับ สติกเกอร์ นี่ครับ นี่นะครับก็จะมีช่องใส่ซิมนะครับ พร้อมเป็นเวอร์ชัน Cellular ตัว iPad Pro Gen 5 นะครับ มันเป็น 5G แล้วนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบกับสีดำนะครับ สี Space Gray นะครับ ที่เป็น 12.9 นิ้ว ให้ดูชัดๆนะครับ จริงๆนะผมว่าสีเงินมันสวยกว่าสีเทาอีกนะครับ ดูมีเสน่ห์เมื่อเอาไปใช้กับMagic Keyboard สีขาวตัวใหม่นะครับ คราวนี้ เนี่ยตรงที่ เป็น Cellular มันจะมี ตรงนี้นะครับ ขีดขีดสองขีดเนี่ย น่าจะเป็น antenna ของมันนะครับ นี่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ รุ่นที่ไม่มี Cellular นะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีขีด สีขาวข้างบนนะครับ เป็นเสานะครับ ส่วนด้านข้าง เป็นตำแหน่งที่ใช้กับApple Pencil นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ เป็นจุดที่ มีแม่เหล็กนะครับ ถ้าให้ดูนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตรงตัวที่ไม่เป็น Cellular ก็จะไม่มีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็มีช่อง USB-C นะครับ ตัวนี้เป็น Thunderbolt นะครับ แล้วก็จะมีช่อง ลำโพง ส่วนด้าน ข้าง อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า ทาง iPad ตัว Cellular นะก็จะมี ขีด antenna เสานะครับ โอเคให้ดูครบทุกด้านนะครับ กล้องนะครับก็จะ มีขนาดเท่ากันนะครับ ตัวกล้องนี้มันเป็นแบบว่าCenter Stage นะครับ ก็จะตาม ผู้ใช้นะครับ ในขณะที่เดินไปเดินมาซ้ายขวานะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาทำการใช้งานนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบอีกทีนึงนะครับ ทั้งคู่นี่คือเป็นชิป M1 ทั้งคู่แล้วนะครับฉะนั้นข้อแตกต่างของมันก็คือจะแค่ขนาดจอแล้ว เทคโนโลยีของจอภาพนะครับ ที่เป็น mini LED สำหรับ 12.9 นิ้วนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับ iPad Air อีกตัวนะครับ Air Gen 4 ด้านหลังนะครับ จริงๆเนี่ยตัว iPad Air Gen 4 นะครับ กับ iPad Pro 11 นิ้วนะครับ มีความเท่ากันนะครับ สามารถใช้Magic Keyboard ร่วมกันได้นะครับ ตัว iPad Air Gen 4 ผมเนี่ยมันไม่เป็น Cellular นะครับ ก็จะไม่มี ตรงตำแหน่ง antenna เหมือนกันนะครับ ก็ ให้ดูด้านข้างนะครับ ใช้กับ Apple Pencil ตรงตำแหน่งนี้แล้วก็ ตำแหน่งปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็ ตัวนี้จะมี เห็นไหม ตัวลำโพงเนี่ยแล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยที่แตกต่างกัน มาดูอีกด้านนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ดูกล้องกันนะครับ Gen 4 ก็จะมีกล้องเดียวนะครับ แล้วก็ ตัว iPad Pro ก็จะเป็น 2 กล้องนะครับ กล้อง Wide และก็ Ultra Wide แล้วก็ LiDAR นะครับ โอเคนะครับ ใครมีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไป ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ